ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆกบก็จะทำเมนูกบทำรอบสองแต่อันนี้รอบนี้กบจะทำเป็นเมนู ทำแป้งอันนี้นะคะเพื่อนๆทำ ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ นี่คือแป้งที่กบ ได้รอบสองนะ ครั้งแรกที่กบทำเป็นกระทะเล็กเนาะรอบนี้กบทำไม่เป็นไรค่ะที่รักเดี๋ยวอันนี้หูมันร้อนค่ะ รอบนี้กบทำใหญ่เพราะว่ากบจะห่อไส้ปลา ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะวันนี้กบจะมาชวนทำ ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ อย่างต้นคลิปนะคะกบได้ทำการทำเจ้านี่นะคะเพื่อนๆเส้นใหญ่นะคะกบได้ทำการทำเส้นใหญ่เอาไว้รอนะคะกบได้สามแผ่นนะคะเพื่อนๆดูค่ะว่าไส้นะคะไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดของเรามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นไส้นะคะ ก็คือส่วนประกอบของไส้เนาะกบก็จะมีกระเทียมสับ หมูบดค่ะเห็ดหอมแห้งนะคะกบไม่มีเห็ดหอมสดนะคะกบก็นำไปสไลด์นะคะเล็กๆนะคะต้นหอมกุ้งแห้งนะคะเต้าหู้นะคะเต้าหู้แข็งนะคะกบก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆส่วนหัวไชโป๊เนี่ยกบก็ไม่มีเป็นต้นนะคะหัวไชโป๊หวานนะคะกบมีเป็นเส้นๆแบบนี้กบก็จะใช้แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือถั่วงอกนะคะเพื่อนๆน้ำมันหอยฝาเขียวซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นน้ำราดนะคะน้ำราดก็จะมีน้ำน้ำมันงาน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆโอเคทำน้ำราดกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะเสร็จแล้วนะคะกบก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป อันนี้ความหวานก็ อันนี้ความหวาน รสชาติกบก็จะใส่ประมาณช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆ ความหวานตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า กบก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆทำไปกะไปนะคะ <laughs> ทำไปกะไปนะคะใส่น้ำมันงา หนึ่งช้อนเพื่อความหอม ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน เราสามารถเพิ่มได้นะคะชิมนะคะเพื่อนๆชิมที่เราชอบ หวานหอมนะคะ นี่กบเบาเตานิดนึงโอเคกบจะชิมเลยนะทีนี้ กบนะขอน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นิดนึง เพื่อนปิดเตา พักไว้ให้เย็นนะคะไปค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะกบเปิดเตาแล้วเนาะ ใส่น้ำมันลงไป สัก อันนี้น้ำมันมันไม่เต็มช้อนนะคะสักสองช้อน ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กบขอเปิดพัดลมนะคะเพื่อนๆอาจจะมีเสียงดังลงไปเลย ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งแห้งเต้าหู้แล้วก็ หัวไชโป๊ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดกันเลย ตอนนี้กบได้ตั้งหม้อนึ่งนะคะเพื่อนๆตั้งไว้รอนะคะเปิดไฟรอเนาะ เพราะว่าเราผัดไส้ก็ไม่นานเนาะ ใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงได้เลยใส่ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทราย ผัดเลย ใส่ต้นหอมลงไป ปิดเตาเลยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะไส้ของเรา ค่ะกบก็กบทิ้งเอาไว้นานมันเริ่มแบบแห้ง ตักไส้นะคะเพื่อนๆ ตักไส้ก๋วยเตี๋ยวของเรา ใส่ลงไป แล้วก็พับ หาเพื่อนๆดูก่อนเนาะ นี่นะคะ อาจจะใหญ่เกินไปด้วยซ้ำกบว่าเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะได้หนึ่งชิ้น ก็ได้ลักษณะนี้นะกบจะใส่จานเล็กของกบนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ กบก็จะใส่ในลักษณะนี้นะ นี่ค่ะคือสิ่งที่กบได้นะเราก็จะมานึ่งกันนะคะกบก็จะนึ่งในหม้อของกบเหมือนเดิม ระวังมือนะคะ เพราะว่าความร้อนเนาะเพื่อนๆ โอเคกบก็จะนึ่งประมาณห้านาทีนะคะ มาเจอกันค่ะว่า
แม่ครัวอยู่บ้านไหม
<laughs> แม่ครัวอยู่บ้านแม่ครัวกำลังยุ่งอยู่ค่ะ มาซื้ออะไรคะ
สั่งอาหาร
อะไรอะไรสั่งอะไร
ปอเปี๊ยะเนี่ยนะ
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะก๋วยเตี๋ยวหลอด <laughs> สามีกบไม่รู้โอเคค่ะอีกห้านาทีเรามาเจอกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวกบก็จะตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะกบได้จัดใส่จานนะคะแล้วก็มาตัดกัน ชุบ นี่ นี่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ มาราดด้วยน้ำราดของเรานะคะเพื่อนๆ ที่กบได้ทำไว้เนาะ ราดลงไปเลยเด้อ เอาแบบชุ่มฉ่ำ นี่ค่ะเพื่อนๆ กบขอ ขยับ ให้เขาเห็นไส้ข้างในหน่อย แล้วกบก็จะโรยกระเทียมเจียวนะคะกบกระเทียมเจียวเจ้านี้เขาทำก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ยังมีความหอมนะ หมายความว่าทำอยู่ในกระป๋องก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่มีความหอมของกระเทียมนะคะเหมือนเขาทำสดสดเปลี่ยนมุมนะคะเพื่อนๆมุมเมื่อกี้มันมืดมากกบก็ต้องขออภัยนะคะครัวของกบเนาะกบก็มีไอเดียว่าไส้ของกบมันเหลือนะคะเพื่อนๆ กบก็เลยอยากจะ เอาไส้ของกบขึ้นมาวางข้างบนแบบนี้นะ แบบ นี้ค่ะเพื่อนๆ เอาแบบ ไส้มันเหลือแล้วก็เต็มที่ได้ นี่ค่ะ กบทำไส้เยอะแป้งน้อยนี่ ใส่เข้าไป นี่ค่ะเพื่อนๆ อืมเอากุ้งหน่อยเอากุ้งหน่อย นี่เป็นไงบ้างคะหน้าล้นๆเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดของกบ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าน่ากินมากที่เรามาอยู่ฝั่งทางนี้ก็ได้
นี่ออเดอร์ออเดอร์ของพี่นาใช่ไหม
ค่ะออเดอร์ของพี่นาฏนะคะ จานนี้ยกให้พี่นาฏเลยนะคะ สวยงามเอาแน่นๆพี่นาฏของกบเนี่ยชอบความแน่นๆนะคะของอาหารนะคะชอบความจัดเต็มนะคะ <laughs> ชอบความจัดเต็มนะคะ เอาแบบสุดๆเอาหน้าเยอะๆล้นๆไปเลยค่ะ ขอเต้าหู้ตรงนี้สักนิดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวหลอดหน้าแน่นของกบ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆเป็นยังไงบ้างคะน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆจ๋าถ้าน้ำราดของเราไม่พอเราสามารถราดเพิ่มนะคะอุ้ยเราทำอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้กบได้ทำการใส่กระเทียมไปอีกนะ ใส่กระเทียมไปแล้วนะคะแต่กบก็ขอใส่ไปเพิ่ม ไม่แบบไม่สะใจนี่โรยไปอีกเลยเอาแบบ นี่หอมๆนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดหน้าแน่นนะคะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยสิคะที่รัก อุ้ยยั่วๆเพื่อนๆอีกสักรอบนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะมาทานก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆกบรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ่ายมุมสูงให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ตากล้องค่ะ โอเคค่ะกบไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ มั่ว